สวัสดีครับวันนี้เราทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้เรามาถ่ายวิดีโอที่จะส่งงานลูกค้านะครับผมกับชุดแท้งน้ำพร้อมกับชุดโซลาร์เซลล์นะครับผม เป็น2เซตคู่กันนะครับผมดูขึ้นแท้งน้ำตัวนี้จะเป็นความสูงขนาด 4 เมตรนะครับผมพร้อมถัง 2,000 ลิตรนะครับ หลังคาเป็นโครงสร้างเมทัลชีตนะครับผมตัวเนื่องจากแผงค่อนข้างเยอะเราจะ save ในเรื่องของการทำความสะอาดนะครับแล้วก็โครงสร้างที่ แข็งแรงทนทานนะครับเราจะดึงเอาไว้ข้างล่างนะครับให้ลูกค้าสามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะครับผมปลอดภัย เนื่องจากจำนวนแผงเยอะนะครับ ตัวนี้จะเป็น submerse 2แรงนะครับผม 1,500 วัตต์ 2 แผง AC/DC นะครับ ตัวนี้แผงเป็นแผง mono half cell 420 วัตต์ tier 1นะครับผมตัวนี้เรารับประกันไฟออก 20 ปีนะครับตัวแผงโซลาร์เซลล์เพราะนั้นลูกค้าใช้งานสบายใจได้เลยนะครับผม ส่วนตัวแท้งน้ำเป็นโครงสร้างเป็นแป๊บน้ำนะครับผมเป็นแป๊บน้ำเคลือบกัลวาไนซ์นะครับ เราพ่นสีกัลวาไนซ์อีกชั้นหนึ่งนะครับ เคลือบกัลวาไนซ์นะครับผมเพราะนั้น การใช้งานจะยาวนานคงทนแน่นอนครับผมไม่ต้องกลัวนะครับได้ทั้งสวยงามแล้วก็ความคงทนเลยนะครับผมคู่กันไปเลยนะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังขุดวางท่อให้ลูกค้าด้วยนะครับผม เราไม่ได้ทำงานแบบ ทั่วๆไปนะเราต้องการให้งานออกมาดีแล้วก็เรียบร้อยสวยงามนะครับผม ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเรามาได้นะครับผม 0922648862 นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์